กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Samkok Origin เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมทั้ง สอง ระบบทั้ง iOS และ Android ในคลิปนี้ครับผมผมจะมาแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรหาแนะนำตัวละครหน้าปั้นสำหรับสายฟรี และวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ ไปที่ใช้โค้ดครับ ให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตเรื่อยๆนะ ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละคร ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier ตัวละครก็ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดู tier เอส เอส นะครับผมก็จะเป็น ห้า ขุนพลสุดตึงนะครับผม ตัวแรกก็ลิโป้นะครับ ตัวที่ สอง ก็โจโฉ ตัวที่ สาม ขงเบง ตัวที่ สี่ กวนอูครับผม กวนอูนี้ตัวเกมแจกฟรีนะ ได้จากการกรอกโค้ดนะครับ ตัวที่ ห้า ครับผมตั๋งโต๊ะนะครับ อ่าห้าตัวละครนี้นะครับผม ถ้าใครมีอยู่ในทีมนะ สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับผม ห้า ตัวละครนี้เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมทุกคนต้องหาตัวละครตัวซ้ำเนาะเพื่อทำการอัพดงอัพดาวให้กับตัวละครด้วยนะครับ ถ้าใครครับผมมี ห้า ตัวละครนี้ในทีมนะครับผมหรือว่ามีตัวละครของ tier เอส เอส นะครับผมในทีมก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ tier S ครับผมอ่า tier นี้ก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับ สามารถเล่นได้ทุกเนื้อหาเหมือนกันเนาะ สามารถใช้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะครับผมเพื่อทำการอัพดาว tier A นะครับผม tier นี้นะครับตัวละครพวกนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมถึงกลางเกมนะครับ ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆนะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำเนาะอัพดาวเยอะๆไว้เลยนะครับผมเนาะถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆยันจบเกมนะครับ tier B ครับผมอ่าตัวละคร tier นี้ก็ใช้ตอนต้นเกมก็พอแล้วนะครับ tier C นะครับ อันนี้ก็มีติดไว้ใน ไอ ดี ก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องใช้มันเนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย รีไอดี แบบผมนะครับ ทาง แอล ดี Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ รีไอดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม แอล ดี Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ถ้าใครจะรีหาตัวละครจริงๆนะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้รีหาตัวละคร tier เอส เอส แล้วก็ tier S นะครับตัวละครพวกนี้นะครับผมสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมได้เลยนะครับสิ่งสำคัญนะผมเราต้องหาตัวละครตัวซ้ำเนาะอ่าเพื่อทำการอัพดงอัพดาวแล้วก็หาพวกอุปกรณ์อ่าหาของเสริมต่างๆให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับขอเสริมนิดนึงครับผมเนาะตอนเราเริ่มเกมนะครับผมตัวเกมนะครับผมมันจะให้เราหาตัวละครฟรีหนึ่งตัวเนาะอ่าเป็นคุณพลสีส้มนะครับทุกคนลองรีหาดูนะผมอ่านะเผื่อมันมีตัวละคร tier สูงๆนะครับส่วนตัวผมเลือกเป็นม้าเฉียวครับผมเนาะกดผิดนะครับถ้าใครเลือกผิดก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราไปรีไอดีสุ่มหาใหม่ก็ได้ผมขอเสริมนิดนึงครับผมเนาะตอนเราจะรีโลเนาะเราได้ตัวสุ่มกาชามาประมาณสี่สิบใบใช่ไหมอ่าในตู้เนี่ยครับผมในตู้ขั้นสูงเนี่ยเนาะมันไม่มีตัวละครลิโป้แล้วก็กวนอูแล้วก็ต่างโต๊ะนะครับผมจะมีแค่โจโฉกับคงเบงต่อไปจะแนะนำห้าตัวละครสุดเก่งหาง่ายๆระดับสิบสามและสิบห้าสำหรับสายฟรีนะครับผมเนาะสามารถหาได้ง่ายๆเก่งนะครับผมแล้วก็สามารถปั้นแล้วก็ควรมีไว้ใน ไอ ดี ได้เลยนะครับตัวที่หนึ่งครับจูล่งระดับเทพสิบสามขุนพลพลราบจูล่งครับผมเป็นตัวละครที่เราสามารถหาได้ง่ายจากกาชาเนาะของเกมโดยเป็นตัวละครที่เน้นทำ damage ราบและเจาะเกราะเป็นการโจมตีเพิ่มเติมแบบไม่สนพลังป้องกันของศัตรูเลยนะครับจุดเด่นของจูล่งนะครับจะเป็น skill ท่าไม้ตายมังกรคลั่งเนาะหลังจากโจมตีทั่วไปจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติการไล่ล่าเนาะสร้างโจมตีกายภาพให้กับเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage ดังกล่าวไม่สนต่อการหลบหลีกของศัตรูและ skill ติดตัวไร้ผู้เทียมทานเมื่อฆ่าศัตรูนะครับจะฟื้นฟูกำลังรบสูงสุดให้ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ จูล่งเป็นตัวละครที่ทำ damage กายภาพแบบ True Damage ที่ศัตรูไม่สามารถหลบเลี่ยงได้เป็นตัวละคร damage ที่โคตรจะแรงครับผมและก็โกงมากเนาะในระดับเริ่มต้นนะครับผมถ้าใครสุ่มได้จากกาชาก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับตัวที่สองเตียวก๊กระดับเทพสิบสามขุนพลกุนซือโจมตีกลยุทธ์เตียวก๊กนะครับผมเป็นตัวละครที่เน้นทำ damage ต่อเนื่องและลดโทสะศัตรูคอยป่วนและทำ damage รัวๆให้อีกฝ่ายเป็นตัวละครที่สามารถใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะครับแล้วก็เก่งมากเนาะจุดเด่นการโจมตีธรรมดาอัศนีฟ้าฟาดนะครับโจมตีกลยุทธ์เป็นแถวสร้างสถานะตื่นตระหนักสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage โจมตีกลยุทธ์ให้กับศัตรูนะครับหนึ่งแถวและสร้างหนึ่งชั้นเอฟเฟกต์ตื่นตระหนกแต่ละรอบนะครับผมลงมือก่อนรับ damage โจมตีกลยุทธ์ของเตียวก๊ก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อเนื่องสามรอบเลยนะให้มันสามารถซ้อนได้สามชั้นนะครับผมแล้วก็ skill โทสะ ก่อจลาจลหลังโจมตีทั่วไปนะผมจะมีโอกาสเพิ่มร่ายสถานะตื่นตระหนก ก่อจลาจลหลังโจมตีทั่วไปจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้หนึ่งเป้าหมายเพิ่มเอฟเฟกต์ตื่นตระหนกหนึ่งชั้นและ skill ติดตัวสุดโกงทำให้ศัตรูที่อยู่ในสถานะ damage ต่อเนื่องตื่นตระหนกถูกพิษแล้วก็เผาไหม้นะครับอีกทั้งยังลดโทสะห้าสิบแต้มของศัตรูเลยนะครับผมเนาะ skill นี้เป็น skill สุดโกงเลยนะครับผมเนาะแนะนำให้ปั้นใช้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครเตียวก๊กนะครับ ตัวที่สามกาเซียงระดับเทพสิบห้ากุนซือโจมตีกลยุทธ์พิษกาเซียงผมเป็นตัวละครแถวหลังที่ใช้พิษเป็นหลักนะครับถือว่าเป็นตัวพิษที่โคตรโกงในเกมเลยนะครับหาเป็นตัวละครที่หาได้ไม่ยากเนาะมี damage กระจายเป็นวงกว้างจุดเด่นคือถ้าการโจมตีปกติหมื่นพิษกัดกินใจสร้าง damage โจมตีกลยุทธ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดและไล่เอฟเฟกต์ถูกพิษหนึ่งชั้นใส่ศัตรูก่อนลงมือในแต่ละรอบนะครับจะได้รับ damage โจมตีกลยุทธ์จากกาเซียงต่อเนื่องสี่รอบสามารถซ้อนได้ห้าชั้นนะครับเป้าหมายทุกครั้งที่สูญเสียกำลังลบ สิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่สร้างต่อเป้าหมายจะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและ skill โทสะอหิวาก่อนลงมือผมในแต่ละรอบจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มเอฟเฟกต์ถูกพิษหนึ่งชั้นให้หนึ่งเป้าหมายไล่สถานะใส่ศัตรูแต่ละรอบพร้อม skill ติดตัวกลยุทธ์ผีกลียุคทำให้ศัตรูที่ถูกสถานะ damage ต่อเนื่องตื่นตระหนกถูกพิษเผาไหม้สร้างลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูที่ภายใต้สถานะของ damage ต่อเนื่องนะครับจะสร้างความเสียหายลดลงถือว่าเป็นตัวละครที่โคตรโกงและปั้นได้ง่ายเลยนะครับผมสำหรับกาเซียงตัวที่สี่ไต้เกี้ยวระดับเทพสิบห้าพลเสริมโจมตีกลยุทธ์ไต้เกี้ยวผมเป็นตัวละคร support ที่เสริมพลังให้กับทีมทั้งหมดถ้าใครมีไต้เกี้ยวอยู่ในทีมนะครับก็จะได้รับ buff skill จากความสามารถของไต้เกี้ยวนะครับผมแถมยังเสริมพลังป้องกันและโจมตีให้ทีมอีกด้วยเนาะจุดเด่นของไต้เกี้ยวนะครับการโจมตีธรรมดาธนูเยือกแข็งสร้าง damage โจมตีกลยุทธ์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดและทำให้โจมตีคู่ศัตรูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์ต่อเนื่องสองรอบนะและ skill โทสะจะเพิ่มพลังป้องกันคู่ขุนพลฝ่ายตนเองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี skill ติดตัวที่ทำให้ไต้เกี้ยวนะผมเป็นตัวละครที่ห้าตัวที่ผมแนะนำนะครับ จะมี skill เพิ่มคุณสมบัติตามประเภททหารเมื่อเปิดฉากการต่อสู้ขึ้นนะครับเพิ่มการโจมตีกายภาพของพลธนูฝ่ายตนเอง สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage โทสะของพลราบฝ่ายตน แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ damage โจมตีทั่วไปของพลบ้าฝ่ายตนเอง แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลี่ยง damage ของกุนซือและพลเสริมฝ่ายตนเอง หกเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าไตเกี้ยวผมถือว่าเป็นตัวละคร support ที่ควรมีอยู่ในทีมเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็เปิดได้ตัวนี้ก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ตัวที่ห้า ตั้นกงระดับเทพ สิบสาม ขุนพลกุนซือโจมตีกลยุทธ์ ตั้นกงนะครับเป็นตัวละคร damage แถวหลังที่เน้นสังหารศัตรูอย่างรวดเร็วด้วยพลังต่อสู้สูงสุดเป็นตัวละครที่ปั่นที่ทำให้อีกฝ่ายออก skill โทสะไม่ได้เลยนะครับแถมยังใช้ดีมากนะครับสำหรับทีมระดับสูงที่เน้นการรักษาและเก็บตัวแถวหลังที่เป็น damage หลักของอีกฝ่ายหรือเจาะไม่เข้านะครับแนะนำให้ใช้ตั้นกงเลยนะครับจุดเด่นโจมตีธรรมดาสร้าง damage โจมตีกลยุทธ์ให้ศัตรูที่มีพลังโจมตีมากที่สุดนะครับแล้วก็ห้ามรักษาด้วยนะแล้วก็ดูดอาโทสะสร้าง damage โจมตีกลยุทธ์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แก่ศัตรูที่มีพลังต่อสู้มากที่สุดในขณะเดียวกันทำให้ศัตรูห้ามรักษาด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถฟื้นฟูพลังต่อสู้ได้เอฟเฟกต์ต่อเนื่องสองรอบนะครับผม skill โทสะหลังปล่อย skill จะคงโทสะไว้สามสิบแต้มและ skill ติดตัวแต่ละรอบมีโอกาสสร้างสถานะตื่นตระหนกให้กับศัตรูที่มีพลังต่อสู้สูงสุดทุกรอบมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ขุนพลที่มีพลังต่อสู้สูงสุดได้รับเอฟเฟกต์ตื่นตระหนกหนึ่งชั้นตื่นตระหนกก่อนลงมือนะครับผมในแต่ละรอบจะให้สูญเสียพลังงานต่อจากการโจมตีกลยุทธ์ของผู้ร่ายเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบมากสุดสามชั้นถือว่าเป็นตัวละครเอาไว้แก้ทางอีกฝ่ายที่โหดมากนะครับผมสำหรับตั้นกงนะใครที่เป็นสายฟรีนะผมแนะนำตัวนี้เลยเนาะเป็นตัวละครที่แก้ทางอีกฝ่ายได้ดีเลยนะครับสำหรับห้าตัวละครที่ผมแนะนำก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายฟรีเนาะสามารถหาได้ง่ายๆนะครับผมจากการเปิดกาชานะครับ
ต่อไปรีไอดีตอนไหน ระบบเกมจะฝึกสอนเรานะครับ ถ้าเราจบจากการฝึกสอนแล้วก็ให้เราไปกรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้เลยครับ โค้ดก็ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ กรอกโค้ดเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเข้าไปรับของรางวัลตรงซองจดหมายด้วยนะครับ จะเป็นไอเทมที่ตัวเกมมันแจกเนาะ กดรับให้หมดเลยนะครับ เราจะได้ตัวละครกวนอูมาหนึ่งตัวนะครับผมฟรีนะ แล้วก็ตัวสุ่มกาชาเนาะ รวมจากการกรอกโค้ดแล้วก็จากตัวเกมมันแจกก็ประมาณ สี่สิบ กว่าใบนะครับ แล้วก็มี skin ตัวละครด้วยนะ แล้วก็แจกตัวละครกวนอูนะครับ มาที่ตู้สุ่มกาชากันเลยครับผม มาที่ทำนายขั้นสูงนะครับผมให้เราสุ่มตู้นี้เนาะ กดดูตัวละครได้เลยครับผม ในตู้นี้ไม่มีลิโป้ แล้วก็กวนอู แล้วก็ตั๋งโต๊ะนะครับ อ่า จะมีแค่โจโฉกับขงเบ้งนะครับผมเนาะ ตัวละครของ tier เอส เอส นะครับ อ่า ตรงนั้นก็มีครบหมดเนาะ ตอนนี้เรามี สี่สิบ โลครับผม โอเคครับ เปิดพร้อมกันครับ ขอให้เปิดออกตัวละคร tier S ขึ้นไปก็โอเคอยู่เนาะ ตัวนี้ tier B นะครับ โอ้โห มาก็เกลือแล้วนะครับ
อ่าอีกสิบ roll ครับผม สุ่มไปเรื่อยๆเนาะโอ้โห tier C ครับผมตัวนี้เนาะการ์ดส้มเกลือครับผม ยี่สิบ roll เกลือเลยเนาะไม่ออก tier S เลยนะครับ อีกสิบ roll ครับอ่าสีส้มมาแล้วครับผม ใครครับอ่าตัวนี้อยู่ใน tier S นะครับผมตัวนี้นะโอเคครับผมเนาะผมว่าน่าจะไม่ได้พวก tier เอส เอส แล้วนะครับผมเนาะตอนนี้เปิดได้ขุนพลสีส้มนะครับผมสามตัวเนาะสองตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น tier B กับ tier C เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น tier S นะครับผม อ่าสิบ roll สุดท้ายไม่มีครับผม สุ่ม สี่สิบ roll ครับผมได้ตัวละครการ์ดสีส้ม สาม ตัวเนาะได้ tier S หนึ่ง ตัวแล้วก็ บี ซี อย่างละตัวนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ ถ้าสุ่มกาชาแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับ รีไอดีครับผม กดออกเข้าเกมใหม่ครับ เกมนี้ครับผมไม่มีล็อกอินแบบ guest นะครับผมจะมีล็อกอินผ่านอีเมลเท่านั้นเนาะ รีไอดีวิธีที่หนึ่งครับผมกดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับ กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการหาตัวละครได้เลยนะครับอ่าหรือว่าจะรีหาตัวละครเนาะกดเลือกได้เลยนะครับ วิธีที่สองครับเปลี่ยนอีเมลครับอ่าหรือว่ากดเข้าสู่ระบบอีเมลใหม่นะครับเนาะหนึ่งอีเมลต่อหนึ่งบัญชีนะครับ เกมนี้ไม่มีล็อกอินแบบ guest นะครับ จะมีล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล รีไอดีตอนไหนใช่ไหมครับอ่าเราเล่นจบบทฝึกสอนเนาะแล้วก็เข้าไปกรอกโค้ดนะครับอ่ากรอกโค้ดเสร็จก็กดเข้าไปรับของรางวัลตรงซองจดหมายนะครับ ก็จะได้ตัวสุ่มกาชามาประมาณ สี่สิบ ใบเนาะแล้วก็ได้ตัวละครกวนอู แล้วก็ skin ของตัวละครอ่าแล้วก็ให้เราเข้าไปสุ่มหาตัวละครได้เลยครับผมตาม tier list ตัวละครที่ผมขึ้นให้เลยเนาะถ้าสุ่มแล้วนะผมไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการก็กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่อ่าไม่งั้นก็กดเปลี่ยนอีเมลใหม่แค่นั้นจบครับผมวิธีรีไอดีของเกม Samkok Origin ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน เกม Samkok Origin ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ